คือนายกอภิสิทธิ์ จะเสนอให้มีการช่วยเหลือดูแลผู้ต้องหา ที่เป็นเสื้อแดงหนึ่งร้อยแปดสิบคน จะให้หากองทุนไปประกันตัวให้ และขณะเดียวกันก็จะจัดหาทนาย ถ้าหากว่าต้องการจะมีทนายที่ช่วยช่วยว่าความดูแลคดีให้ ผมก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะกระบวนการนี้เนี่ย มันถูกต้องไม่ถูกต้องมันเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร
กรณีอันนี้เนี่ยทางทางกรมคุ้มครองสิทธิ์นะที่ท่านนายกให้นโยบายไปก็คือว่า รัฐเราก็มี เงินบาง บางส่วนเหมือนกันที่จะให้ความช่วยเหลือในแง่ของการให้ยืมไปประกันตัว หรือว่าจัดหาหรือจ้างทนายความให้ฉะนั้นฉะนั้นในประเด็นนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ในแง่ที่ว่า อย่าว่าแต่ว่ากลุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบคนเลยครับผมเห็นว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยกองทุนนี้ก็ช่วยผู้ต้องหาทุกกรณี
กองทุนนี้เป็นกองทุนของรัฐก็คือเงินภาษีของประชาชนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะท่านค่ะ
ใช่ครับ
ตกลงก็แสดงว่าประชาชนกำลังช่วยกันในการที่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็คือให้มีการประกันตัว
ครับ
และขณะเดียวกันช่วยกันในการช่วยกันหาทนายเพื่อให้ต่อสู้คดีถ้าผมตีความอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่
ถูกค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกถูกครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์บอกว่าอย่าว่าแต่คดีนี้เลยว่าเสื้อแดงหนึ่งร้อยแปดสิบคน
ครับ
จะเป็นคดีทั่วๆไปก็ควรจะทำเช่นนี้
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผู้ต้องหาหนีไม่ว่าคดีใดก็ตาม
ครับ
ตกลงเงินอันนี้ศูนย์ไหมครับ ตอนที่เขาชุมนุมเนี่ยมันมีการโฆษณาหรือมีการไปชักชวนให้มาชุมนุมบอกว่าถ้าบาดเจ็บให้เป็นหมื่นเป็นแสนถ้าตายให้เป็นล้านแต่ถูกจับเนี่ยก็จะช่วยเหลือเต็มที่ ทำไมปล่อยหนึ่งร้อยแปดสิบคนไว้โดยที่ไม่มีการประกันตัวเลย อันนี้อันนี้รู้สึกสงสัยบ้างไหมเป็นทนายทำไม ทำไมจึงมีการปล่อยไว้และในที่สุดจะต้องใช้กองทุนซึ่งก็ดีประชาชนผู้ฟังดูทุกคนก็บอกดีเท่ากับประชาชนทั้งประเทศช่วยกันประกันตัวให้เขาได้รับความ
ฮะ ใช่ครับ
ได้ออกมา
ครับ
ต่อสู้คดีค่ะ
แต่ทำไมทำไมคนที่ชวนเข้ามาไม่เห็นทำหน้าที่
ท่าน
ผมเห็นสสในสภามีเยอะเลยแล้วก็อีตอนที่เขาชุมนุมเนี่ยก็ส่งเสริมส่วนหนึ่งก็ส่งเสริมให้เขามาชุมนุม
ครับ
พอถูกจับพอเผาบ้านเผาเมืองถูกจับ ถ้าสสคนหนึ่งประกันตัวคนหนึ่งเนี่ยสบายเลยร้อยแปดสิบคนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆอาจจะใช้ตำแหน่งประกันได้ด้วยนะอาจารย์
ใช่เคยดูหนังฝรั่ง
ค่ะ
พอตำรวจจะไปจับตัวผู้ต้องหาคนไหนก็ตาม
ครับ
ตำรวจจะพูดทำนองนี้นะครับ
สวัสดีครับคุณอลันสมิธ สวัสดีครับคุณตำรวจ มีอะไรหรอครับ คุณถูกจับแล้วครับ ข้อหาก่อการร้ายเผาบ้านป่วนเมือง คำให้การของคุณจะเป็นประโยชน์ในชั้นศาล เชิญคุณไปกับผมหน่อยนะครับ
คุณมีสิทธิ์ที่จะพบ และปรึกษาทนาย
ครับ
ประเทศไทย เรามีสิทธิ์อย่างนี้หรือไม่แล้วก็ตำรวจเวลาจับเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ไหมครับ
ครับ ตอนที่ควบคุม ผู้ที่ก่อให้เกิดความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีตัวเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งคือต้องไม่ให้เป็นสถานที่ควบคุมของ ของผู้ต้องหา ฉะนั้นสถานที่ควบคุมของผู้ต้องหาเนี่ยโดยหลักการก็คือสถานีตำรวจ หรือว่าเรือนจำฉะนั้นการควบคุม
ฮะ ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยเหล่านี้เนี่ยต้องไม่เข้าอยู่ในสถานที่เหล่านี้เขาก็จะเลือกเอาสถานที่ซึ่งเป็นคล้ายๆกับว่าค่ายทหารก็ได้
ใช่
ซึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะเป็นค่ายอิงคยุทธ
อืม
นะครับเพื่อจะไปควบคุมแล้วก็อบรมอะไรต่างๆทีนี้สำหรับโรงเรียนที่ ที่ที่ควบคุมผู้ต้องสงสัยในกรณีของ
จะนำเสื้อแดง
ทราบประสงค์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นแกนนำเสื้อแดงเนี่ยก็จะไม่ใช่สถานที่ควบคุมเหมือนกัน
แต่ว่าไปอยู่ชายทะเลบ้านพักรับรองที่ที่ค่ายนเรศวร
ก็จะ ครับครับ ครับ
ค่ายตชด
ค่ายตชดซึ่งเป็นค่ายเหมือนกันถ้าพูดถึงในแง่รูปแบบนั้นไม่ขัดเพียงแต่ว่าความเป็นอยู่สะดวกสบายต่างกันใช่ไหมครับตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ ครับ เหมือนหรือต่างครับต้องถามทนายทางใต้นี่จะรู้ว่า
ตรงนี้ต้องถามทางทนาย
โอ้ถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศกับศูนย์ควบคุมศูนย์ซักถามในภาคใต้น่าจะบ้านพักตากอากาศน่าจะสบายกว่า ผมว่าอย่างนั้นนะอาจารย์แล้วญาตินี่นะฮะถ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะจัดให้เข้าไม่ถึงหรอกครับ
ครับ
ในห้องควบคุมเนี่ยเข้าไม่ถึง
ครับ
มีจะมีจุดที่พบญาติต่างหาก
ครับ
ต้องเอาตัวมาแล้วให้ญาติพบข้างนอกต่างหากนะฮะ
ครับ
อีกประการหนึ่งผมอยากเสริมอาจารย์ณรงค์ก็คือว่านอกจากไปไว้ในสถานที่ที่มีมีลักษณะเป็นเรือนจำห้องขังเลยนะเวลาเคลื่อนย้ายเขาเนี่ยนะอาจารย์ จะเคลื่อนย้ายจากยานพาหนะที่มีลักษณะเป็นรถ เป็นขนผู้ต้องหาหรือจำเลยไปศาลนี่ก็ไม่ได้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้
อ๋อ
ภาคใต้นี่ก็ต้องไปรถกระบะหรือรถเก๋งแต่ถ้าเป็นรถที่ส่งผู้ต้องหาที่มีลูกกรงแล้วล็อกตรงนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
พันธนาการด้วยอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นผู้ต้องสงสัย
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาใส่กุญแจมือมัดมืออะไรพวกนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
อ่ะแล้วแล้วแล้ว แล้วตากใบทำไมถึงมัดมือแล้วไขว้หลังแล้วถอดเสื้อแล้วเอาไปนอนซ้อนทับกันสี่ห้าชั้นผมเองเป็นสวไปตรวจ
ใช่ฮะ
ผมไปถ่ายภาพมาหมดเลยเนี่ย
ใช่ฮะ